คลิปนี้นะคะ ดาก็จะมา บอกเล่าประสบการณ์การ หาซื้อรถยนต์ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเรา อยากจะได้รถ เหมือน รถใหม่ แต่ก็ไม่ใช่0 กิโลเมตร เหมือนว่าขับไปไม่นานเลยอะไรแบบนี้ เราก็ ไปจัดการดูนะคะ รถที่ศูนย์
เข้ามาในศูนย์โชว์รูมของ รถเรโนนะคะ ในเมืองคอนยัก ข้างในนี้จะเป็นรถที่0 กิโลเมตรนะ แต่ราคามันก็เกินงบที่เราจะ จับต้องได้ <laughs> ก็เลยออกไปดูข้างนอกดีกว่า นี่ก็เหมือนกับรถเต็นท์บ้านเราค่ะ แต่ว่ามีประกัน 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ วันนั้นน่ะอากาศหนาวมาก คือดาวมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องมาดูวันนี้ด้วย สังเกตไหมว่า รถเนี่ยมันจะ มีราคาที่หลากหลาย และสีที่มันจะขายง่ายสุดคือสีออกสีขาวๆอะไรเงี้ย นี่ค่ะเลยมาขอลอง test drive ก็เป็นคันสีแดง แดงส้ม คือมันจะกระตุกนิดนึงนะกล้องเพราะว่าถนนนะมันเป็นหลุม เราก็ลอง test drive อยู่ประมาณไม่ถึง 10 นาที กดที่นี่นะคะ คือเรายังต้องใส่หน้ากากเวลาที่เราเข้ามา test drive อะไรอย่างเงี้ย ในรถของศูนย์ ก็เนี่ยค่ะ คือมีความใหม่ ในความใหม่ก็มีความแพง
ถ้าเทียบราคากับเมืองไทยรถทางฝรั่งเศสถูกกว่าเยอะ ทีนี้พอเรามาเคาะราคากันแล้วเนี่ย ราคามันก็อยู่ที่ 13,000 ยูโร ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คูณ 40 บาทไปแล้วกัน ทีนี้ เราไม่สามารถที่จะ ซื้อรถด้วยเงินสด เพราะเราไม่มีเงิน <laughs> ส่วนเราจะทำใช้เครดิตเพื่อที่จะ ผ่อนรถ ซึ่งคราวนี้ดาเป็นคนเสนอไปเองว่า เอ้ย เดี๋ยวดาจะผ่อน ทีนี้ พอเราไปคุยกับเซลล์แล้วอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็มาคุยกับเราอีกทีนึงว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเธอจะซื้อคันนี้นะ น้ำมันมันก็ต้อง เยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันไม่ใช่รถเล็ก ดาก็เลยมานั่งคิดดูว่าจะเอายังไง จะยื่นเรื่องไหมที่จะซื้อรถคันนั้น ซึ่ง รถคันนั้นน่ะ มันเป็นรถที่ใหญ่กว่าคันปกติของดาเนี่ย ดาจะขับเป็นแบบแนวแบบ city car รถคันเล็กๆอะไรเงี้ย แฟนดา เขาก็ไปรับจ็อบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย มันเกิดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้หมายถึงตัวดาเวลาที่ถึงเวลาต้องไปส่งลูกตอนเช้าหรือว่าไปรับ หรือกิจกรรมใดๆที่เราต้องใช้รถคือดาก็จะ ไปไหนไม่ได้ก็เลยโอเคคุยแล้วก็ไปดูรถไปดูมาหลายๆที่ ทีนี้ ดาคิดว่า ในการผ่อนเนี่ยคือเซลล์เนี่ยนะบอกเลยว่า6 ปี ผ่อนเนี่ยต่อเดือนก็267ยูโร เราก็มาเคาะราคากันเลย ซึ่งดาตั้ง budget ของตัวเองไว้ว่า250ยูโรรวมประกันแล้วแต่ มันไม่ได้ เพราะว่าคือ minimum ของเขาเขาบอกให้เรา267แฟนก็บอกว่า คือรถมันแรงมาเยอะหมายถึงว่ารถอ่ะมัน power มากกว่าคันนี้ ฉะนั้นประกันก็ต้องแพงกว่าเรื่องปกติ ซึ่งถ้าบวกประกันไปด้วยมันก็อยู่ประมาณที่300กว่า6 ปี แฟนก็เลยมาพูดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะคันที่เรามีใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เธอเอาไปใช้ไหมส่วนคันอีกคันนึงเราหารถมือ2มือ3มือ4มือ5อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง แฟนก็พยายามหารถมือสองอะนะ มาให้ดาดูดาก็ มีความรู้สึกว่ามันไม่สวย แล้วบอกขอเวลาก่อน แล้วดาก็ไปหาในFacebook Market อะ Marketplace แล้วดาก็มาเห็นรถอยู่คันหนึ่ง สีของน้องคือแดงเชอรี่ถูกใจดามาก พอดูราคาแล้วแบบ <gasps> คือแบบเฮ้ยราคานี้นี่คือราคา มิจฉาชีพหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอย่างนี้นะเพราะว่าดา ไปดูมา คือในประกาศเนี่ยคือในละแวกแถวบ้านเลยก็ใส่ตำแหน่งที่ตั้งของบ้านเราไปแล้วก็ในพิกัดกี่กิโลเมตรอะไรเงี้ย คือเจอราคานี้ราคาที่ หลักพันนะไม่ใช่หลักหมื่นเพราะว่ากิโลเมตรเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่เรากะว่าใช้แค่ 1-2 ปีหรือถ้ายื้อได้3 ปีเราก็จะใช้มันอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ไปดูอีกที่หนึ่งเฮ้ยไอ้รถคันนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีประกาศ2อัน ราคาต่างกันแต่ต่างกันไม่มาก เราก็เลยส่งข้อความไปทั้ง2ที่ คืนนั้นก็รอนะแล้วก็ไม่มีการตอบมาจนวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีการตอบมา จนประมาณ 11 โมงอ่ะก็มีข้อความแบบ ตอบกลับมาแล้วก็แบบเฮ้ย ดีใจจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะส่งข้อความไปบอกเขาว่า สวัสดีค่ะคือฉันต้องการหารถอยู่ตอนนี้นะฉันอยู่ที่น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 ี่ซึ่งพิกัดของบ้านฉันน่ะกับบ้านเธออะเราอยู่ที่ใกล้เคียงกันมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อเดี๋ยวฉันต้องบอกลูกชายฉันแล้วแหละเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนเอาประกาศมาลงแต่รถเป็นของลูกฉันเดี๋ยวฉันจะติดต่อลูกชายให้นะเขาก็บอกมาว่า เธอสะดวกมาดูรถมันวันนี้ไหมเราก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงครึ่งแฟนฉันจะกลับมาบ้าน เดี๋ยวขอปรึกษาก่อนว่า จะไปดูรถไหม ซึ่ง พอแฟนกลับมาเราก็บอกแฟนว่าเนี่ยมีงี้นะ เราก็เลยไปดูกัน ซึ่งตอนที่เห็นประกาศเนี้ยดายังคิดเลยว่า มิจฉาชีพแน่นอน <laughs> คือรถสภาพแบบมันสวย มันสำหรับดานะในราคานี้ ซึ่งรถมือสองในฝรั่งเศสหรือรถใหม่เนี่ย คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ฝรั่งเศสราคารถไม่แรงเท่าเมืองไทย พี่ไทยนี่คือแพงแรงมาก แม้กระทั่งไอ้รถมือ 3 4 5 6 เนี่ยที่เมืองไทยก็ยังถือว่าราคาแบบ ราคาหลักแสน ทีนี้ เราก็ไปดูรถ เฮ้ย น้องก็ยังโอเคอยู่ สีก็ยังใช้ได้อยู่ ซึ่งมันแปลกนะเพื่อนๆ เพราะว่าดาเนี่ยปีนี้ไปหารถใช่ไหม แล้วไอ้รถคันที่ไปลองขับ ที่ศูนย์เนี่ยนะ มันก็ออกสีแดงๆส้มๆ แฟนก็ถามว่าเฮ้ยสีแดงในความหมายของเมืองไทยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่า จริงๆแล้วคือก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเลือกสีแดงหรอก เพราะว่า สีอื่นมันดูแบบซีดมากอะสีแบบ เหมือนสีทองๆซีดๆดูแล้วมันเหมือน มันน่าเศร้าหมอง พอแดงๆมามันก็เลยดูกระปรี้กระเป๋าอะไรเงี้ย บอกสีแดงมันไม่มีอะไรหรอก แต่ในคนจีนเขาจะถือว่าเป็นสีนำโชค แล้วคันที่เรามาหาเนี่ยนะ คือของมือสองเนี่ย มันก็เป็นสีแดงเพื่อนๆ สีแดงเชอรี่ เป็นยี่ห้อของฝรั่งเศส คือยี่ห้อซีทอง ซึ่งรถซีทองเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของระบบไฮดรอลิก แล้วก็เบาะ เดี๋ยววัน ดาจะไปรับรถ ซึ่งเราก็วาง เช็คไว้แล้ว ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้รถก็ไปตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือรอเอกสาร ก็ เดี๋ยวตามดาไปดูเลยนะคะว่า
วันนี้เราก็มาวางมัดจำกันนะคะ ครึ่งหนึ่งของราคารถค่ะ ก็เซ็นไปด้วยหัวใจที่สั่นไหว เป็นการซื้อ ของชิ้นแรกที่ราคาแพงให้ตัวเอง เป็นยังไงบ้างคะน้องเชอรี่ สีน้องนี่แจ่มมาก แต่เดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็คงจะ ลอกไปตามกาลเวลา เอาไว้เดี๋ยวดารับรถมาแล้วจะมารีวิว ข้างในรถซีทอนนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่ารถมือสองที่ฝรั่งเศสเนี่ย สภาพมันเป็นยังไงกับราคาที่ต่ำกว่า 100,000 บาท ฝากกดไลค์กดแชร์ดาด้าทัวร์ด้วยนะคะ